มีใครได้ยินข่าวเรื่อง Barcode หรือรหัส Unique ID บนบัตรเลือกตั้งมั้งครับ ที่ทางมาบอกว่าไม่ต้องห่วง ถึงจะมีรหัส แต่ไม่มีใครมานั่งเอากระดาษบัตรเลือกตั้ง มาเทียบกับต้นขั้วทีละใบหรอก มันเยอะเช็คไม่ได้หรอก ในยุคกระดาษอาจจะใช่ครับ แต่ในยุค Data แบบนี้ มันเช็คยากจริงเหรอครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมมีฐานข้อมูลประชากรอยู่ในมืออยู่แล้ว มีชื่อ มีที่อยู่ มีพิกัดบ้านครบ และที่สำคัญผมผูกรหัส Unique ID ของแต่ละคนเอาไว้แล้ว ซึ่งรหัสนี้เลยครับ คือ Barcode ที่อยู่บนบัตรเลือกตั้ง ผมหยิบบัตรเลือกตั้งใบที่หนึ่งขึ้นมา เห็นบาร์โค้ดปุ๊บ ผมใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ ปึ้ง เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปรื้อต้นขั้วให้เสียเวลา ระบบดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์เลยว่าบัตรใบนี้คือของใคร บ้านอยู่ที่ไหน หน้าตาเป็นยังไงมาดูความน่ากลัวครับ พอดูบัตรและเห็นว่านายกอไก่กาเบอร์หนึ่ง ผมก็กดเลือกในแอปเลยครับว่าเลือกเบอร์หนึ่งแล้วกดบันทึก พอกดบันทึกปุ๊บ ดูที่แผนที่นะครับ หมุดบ้านของนายกอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เครื่องหมายถูกทันทีลองอีกใบครับ ใบนี้เลือกเบอร์ สอง สแกน กดเลือกเบอร์ สอง เซฟ หมุดเปลี่ยนเป็นสีเขียวกากบาท ใบสุดท้ายเลือกเบอร์ สาม เซฟ หมุดกลายเป็นสีส้มกากบาท เห็นไหมครับ แค่สแกนแล้วจิ้ม เราเห็นภาพรวมทั้งหมู่บ้านทันทีเลยว่า บ้านหลังไหนเลือกเบอร์ไหนบ้าง แถมถ้าอยากได้ข้อมูล ผมกดปุ่มเดียว Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้รายชื่อออกมาครบเลยครับ ทั้งหมดนี้ผมใช้เวลาสร้างด้วย AppSheet ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ และไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วระบบระดับประเทศที่มีงบมหาศาล คุณคิดว่าระบบแบบนี้ทำยากจริงเหรอครับ นี่เป็นเพียงการจำลองเชิงเทคนิคเพื่อให้เห็นความสำคัญของการหวงแหนข้อมูลส่วนบุคคล Data Privacy นะครับ ย้ำว่านี่คือแอปจำลอง ไม่ใช่ของจริง ขอบคุณครับ